สถานการณ์สู้รบในเมียนมายังคงดุเดือดหลังเข้าสู่ปีที่ สาม ของการปกครองภายใต้การนำของรัฐบาลทหารเมียนมานำโดยพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ที่ล่าสุดเพิ่งออกมาประกาศใช้กฎหมายบังคับเกณฑ์ทหารทั้งพลเรือนชายและหญิงทุกคนเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยกฎหมายฉบับนี้ถูกเสนอมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่เพิ่งบังคับใช้ในช่วงเวลานี้ รายละเอียดของกฎหมายมีการระบุว่าผู้ชายทุกคนที่มีอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีและผู้หญิงทุกคนช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีต้องเข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์เป็นเวลาอย่างน้อย สอง ปี นอกจากนี้ยังเปิดช่องให้ขยายระยะเวลาเข้ารับการเกณฑ์ทหารได้สูงสุดถึง ห้า ปีหากสถานการณ์รุนแรงขึ้น พร้อมทั้งประกาศให้ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวมีโทษจำคุกสูงสุด ห้า ปี ซึ่งถือเป็นความพยายามครั้งล่าสุดของรัฐบาลทหารเมียนมาที่ต้องการหยุดยั้งการรุกคืบของกองกำลังฝ่ายต่อต้าน ที่กำลังทวีความรุนแรงในหลายภูมิภาคของเมียนมาในช่วงหลังมานี้ หากเราย้อนไปดูจุดเริ่มต้นความขัดแย้งรอบใหม่ในเมียนมาเริ่มต้นจากปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด หรือ Operation หนึ่งศูนย์สองเจ็ด เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติการดังกล่าวนำโดยกองกำลังพันธมิตรพลรณภาพ Brotherhood Alliance ที่ประกอบด้วย กองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือกลุ่มโกก้าง กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางและกองทัพอารักัน เข้าโจมตีหลายเมืองในทางตอนเหนือของเมียนมาได้แก่รัฐฉานรัฐคชินภาคสกายไปจนถึงบางส่วนของภาคมันทะเล ก่อนที่สถานการณ์จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นหลังกองทัพเอกราชคชิน เค ไอ เอ และกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเข้าร่วมสมทบในปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด นี้ด้วยไม่นับรวมกองกำลังพิทักษ์ประชาชนของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี National Unity Government ที่ได้ดำเนินการสู้รบมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นการรัฐประหาร ซึ่งคาดว่าความรุนแรงระลอกใหม่นี้กินพื้นที่ไปแล้วถึง สองในสาม ของเมียนมาจนทำให้รัฐบาลทหารเริ่มสั่นคลอน แม้ก่อนหน้านี้จะมีความพยายามของรัฐบาลจีนในการเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายแต่ก็ไม่เป็นผลพร้อมกันนี้พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ยังได้มีการประกาศขยายระยะเวลาประกาศกฎอัยการศึกออกไปอีก หก เดือนจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นการขยายเวลาครั้งที่ ห้า นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงต้นของการยึดอำนาจ โดยที่ผ่านมาพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เคยให้สัญญาว่าจะจัดการเลือกตั้งในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนเมื่อสัปดาห์ก่อนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ เอ็น ยู จี ได้ออกแถลงการร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์อีก สาม กลุ่มประกอบด้วยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู แนวหน้าแห่งชาติชิน ซี เอ็น เอฟ และพรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น พี พี โดยในแถลงการร่วมได้ระบุถึงเป้าหมายในการนำกองทัพออกจากการเมืองโดยสมบูรณ์ พร้อมทั้งสถาปนารัฐบาลพลเรือน ยกเลิกรัฐธรรมนูญของกองทัพ เพื่อกรุยทางไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ และการนำอาชญากรสงครามมาลงโทษตามกระบวนการทางกฎหมาย ก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความร้อนแรงในเมียนมาเข้าไปอีก ด้านความเห็นของนักวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ลลิตาหาญวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ให้ความเห็นไว้ในบทความทางมติชนออนไลน์ คอลัมน์ ไทยพบพม่า เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ระบุว่าปัญหาสำคัญสำหรับพม่า คือแม้ว่าจะมีรัฐบาลกลางชุดใหม่ขึ้น ภายใต้การบริหารของ เอ็น ยู จี แต่ก็ยังมีรัฐของกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีเป้าหมายแตกต่างกัน บางกลุ่มมีความประสงค์จะตั้งรัฐอิสระอย่างชัดเจน ในขณะที่อีกหลายกลุ่มต้องการความเป็นอิสระ และอำนาจที่จะบริหารจัดการทรัพยากรของตนเองได้ในหลายพื้นที่ เช่นในรัฐคาเรนีหรือรัฐคยาใกล้ชายแดนไทย ผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์ส่วนหนึ่งได้ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลของตนเองขึ้นมา และเริ่มมีการพูดคุยเพื่ออนาคตร่วมกันกับ เอ็น ยู จี แล้ว อนาคตของพม่ายังเป็นทางอันแสนยาวไกล เมื่อกองทัพสิ้นอำนาจแล้ว ไม่ได้หมายความว่าปัญหาทุกอย่างในพม่าจะจบลง แต่อย่างน้อยที่สุดความจำเป็นเร่งด่วนในเวลานี้ คือการจัดโต๊ะเจรจาเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหาทางออกร่วมกัน แต่ต้องเป็นการเจรจาที่รวมทุกฝ่ายอย่างแท้จริง ไม่ใช่เลือกเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เจรจาง่ายหน่อย เหมือนในการเจรจาสันติภาพที่ผ่านๆมา สำหรับประเทศไทยคงต้องจับตาสถานการณ์ความรุนแรงรอบนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีอาณาเขตยาวติดกันมากที่สุด และในฐานะรัฐบาลที่มีความใกล้ชิดกับรัฐบาลทหารเมียนมามากที่สุด เพราะยิ่งหากสถานการณ์สู้รบในเมียนมายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดน และอาจลุกลามเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมรอบใหม่ ที่ไทยต้องเตรียมรับมือ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon tv โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ